สวัสดีครับ รายการอาจารย์มานพพบปัญหานะครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่เราจะมาพูดถึงปัญหาที่เกิดขึ้นจากการทำบัญชีในสำนักงานบัญชี ว่ามันมีความผิดพลาดอะไรที่จะเกิดขึ้นได้บ้างจากที่พนักงานทำผิด ดังนั้นเวลาพนักงานเราทำผิดอะไรเราจะเอามาพูด จะได้รู้ถึงว่าที่มาของการทำผิดคืออะไร และควรจะต้องแก้ไขยังไงไม่ให้เกิดความผิดนี้เกิดขึ้นอีกอ่ะจากที่ผมดูในไลน์เนี่ยในไลน์กลุ่มนี้มีความผิดพลาดเกิดขึ้น ใช่ไหมต้องบอกใช่ไหมหรือผมเข้าใจผิด
ใช่ค่ะใช่
ผิดอะไรบ้างอ่ะนางสาว เอ นางสาวเอ
ค่ะ
นี่เขาผิดอะไรนางสาว เอ เนี่ย
ค่ะก็จะผิดเกี่ยวกับกรอกแบบฟอร์มหักหน้าที่จ่ายผิดค่ะ
กรอกแบบฟอร์มหักหน้าที่จ่ายผิด
อือฮะค่ะ
ทำไมถึงผิดล่ะผิดเพราะอะไร
อืมมันก็จะแยกอาจจะขอจะขอแยกเป็นสองประเด็น
อ่ะ
นะคะประเด็นที่หนึ่งเนี่ยมันผิดมาจากลูกค้า
อืม
อยู่แล้วนะคะซึ่งซึ่งเราก็อาจจะอ่า
ต้องพิ
พิจารณาว่า
อ่าพิจารณาเออ
สิ่งที่ลูกค้ากรอกมาเนี่ยมันมันผิดนะ
เออเออคือเรายังเชื่อข้อมูลของลูกค้าไม่ได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะยกตัวอย่างเช่นใบหักหน้าที่จ่ายเนี่ยมีบริษัทกอไก่กับขอไข่
อ่า
หนังสือรับรองหักหักหน้าที่จ่าย
อ่า
มีบริษัทกอไก่กับบริษัทขอไข่ซึ่งมันเป็นคนละเจ้ากันเลยมันเป็นคนละคนละ
คนละบริษัทกัน
คนละบริษัทกัน
อ่าแล้วยังไง
อ่ะค่ะแต่
แล้วนางนางสาวเอเนี่ยทำบัญชีให้กับสองบริษัทนี้
ทำบัญทำบัญชีให้กับบริษัท A
เออ
นางสาว A ทำบัญชี
นางสาวให้กับบริษัทกอดิ
ทำ ไม่ใช่ค่ะอาจารย์
ก็เขาชื่อนางสาวเอเขาจะไปทำ
นางสาว A ทำบัญชีให้กับบริษัท A เลย
อ่าอ่าแล้วแล้วบริษัทกอบริษัทขออยู่ตรงไหน
บริษัทกกับบริษัทขอคือเราบริษัท A เนี่ยเป็นคนหักณที่จ่ายกับของบริษัทกกับบริษัทขอไข่
โอ้ผมว่างงปวดหัวแย่เลยเอาเอาประเด็นใหม่แล้วกันนะมีพนักงานเราชื่อหนึ่งกับชื่อสองหนึ่งคือมาทำงานก่อนคนแรกสองคือมาทำงานทีหลังอ่ะคราวนี้เขาไปทำบัญชีให้กับใครนางนางสาวนางสาวอะไรเนี่ยอันนี้นางสาวหนึ่งหรือนางสาวสอง
ค่ะ นางสาวสองค่ะ
อ่านางสาวสองไปทำบัญชีให้กับบริษัทอะไร
บริษัท A แล้วกัน
อ่าไปทำงานทำบัญชีให้กับบริษัท A อ่ะ
ทำบัญชีให้กับบริษัท A
อ่าแล้วไง
และบริษัท A เนี่ยก็ไปหักหน้าที่จ่ายของคนอื่นเขามา
อ๋อบริษัท A มันทำผิดมาตั้งแต่แรกแล้ว
ทำทำผิดมาตั้งแต่แรก
อ่า
ไปหักหน้าที่จ่ายของบริษัทกอไก่กับไปหักหน้าที่จ่ายของกับของบริษัทขอไข่
ซึ่งไม่ควรหัก
หักหักหักอะถูกแล้ว
อ่า อ่าหักก็ถูกแล้วมันผิดยังไงอ่ะ
แล้วแล้วตอนที่บริษัท A เนี่ยไปหักเนี่ยเขาก็ออกหนังสือรับรองหักหน้าที่จ่ายให้กับบริษัทกอไก่
เออ
ออกหนังสือรับรองหักหน้าที่จ่ายให้กับบริษัทขอไข่
อ่าก็ถูกอ่ะ
อ่ะก็ถูกอีกค่ะแต่คราวเนี้ยมันผิดตรงที่ว่าตอนที่ออกหนังสือรับรองบริษัท
เออแล้วมันผิดยังไง
A นะคะ ออกหนังสือรับรองให้กับบริษัทกอไก่ก็จะใช้เลขนิติบุคคลของบริษัทกอไก่
อืม
ตอนออกหนังสือรับรองหักหน้าที่จ่ายให้กับบริษัทขอไข่
อืม
ดันไปใช้เลขนิติบุคคลเนี่ยของบริษัทกอไก่
อ๋อ
เออ
อ่าอ่า
กรอกผิดมา
กรอกผิดมาอ่า
กรอกผิดมาคราวเนี้ยพอกรอกผิดมาตั้งแต่แรกปุ๊บ
นางสาวสองรับงานมา
แล้วสาวสองรับงานของบริษัท A มา
อ่ารับงานของบริษัท A มา
ก็เชื่อข้อมูลเขา
เออ
อ่ะก็กรอกเข้าไปในหนังสือรับรองหักหน้าที่จ่ายของเราเพื่อที่จะนำส่งภาษีให้กับกรมสรรพากร
เออก็คือกรอกกรอกเข้าไปใน
ในแบบฟอร์ม
เราเราทำหน้าที่ของเราให้กับบริษัท A
ใช่ค่ะ
เราต้องทำผิดด้วยเพราะ A ส่งข้อมูลมาผิด
ใช่ค่ะ
อย่างนี้เราจะโทษพนักงานเราได้ไหม
อย่างนี้โทษพนักงานได้ไหมเจี๊ยบโทษห้าสิบห้าสิบ
ห้าสิบห้าสิบเพราะไม่ไม่พิจารณาก่อน
ห้าสิบห้าสิบ ไม่พิจารณา
เอ้ยจริงๆเวลาเรารับข้อมูลจากลูกค้ามาไอ้ตัวตัวเลขหักหน้าที่จ่ายเลขประจำตัวเสียภาษีอากรเราเราต้องดูทุกครั้งไหม
ดูทุกครั้ง
เพราะว่ายังไง
เพราะมันผิดบางทีเนี่ยเขาคือก็เขาไม่มีความเชี่ยวชาญไงฮะอาจารย์เขาถึงมาต้องมาจ้างเรา
เขาถึงมาจ้างเราเออดังนั้นมีสิทธิ์ที่จะผิด
มีสิทธิ์ที่จะผิดมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเลขประจำตัวผู้เสียภาษีอากรชื่อที่อยู่แล้วก็ประเภทเงินได้ที่หักประเภทเงินได้ที่จ่ายอัตรากี่เปอร์เซ็นต์
อ่าโอเค อืม เออเพราะเขาอาจจะเข้าใจผิดผิดมาตั้งแต่แรกแล้ว
ผิดมาตั้งแต่แรก
เออแล้วถ้าเกิดเราเราเรามาดูแล้วเรารู้ว่ามันผิดแล้วเราจะทำไง บอกให้เขากลับไปแก้
เราเราก็ เราก็ต้องแก้ให้มันถูกไงฮะอาจารย์
เอาเราแก้ให้ถูก
แก้ให้ถูกเสร็จ
เช่นประเภทเงินได้แล้วหักภาษีผิดอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะอ่าอ่าเหมือนเหมือนอันเนี้ยลูกค้าเขาทำมาเนี่ยว่าแทนที่สองบริษัทเลขประจำตัวผู้เสียภาษีอากรเลขสิบสามหลักเนี่ยมันก็ต้องเป็นของใครของมัน
ลูกค้าทำมา อ่าอ่า อ่าใช่
แต่อันเนี้ยเขาดันเอามาอันเดียวกัน
อ่าแล้วยังไง
คราวเนี้ยพอถ้าเกิดเรายื่นเรากรอกข้อมูลเข้าไปเนี่ยแล้วเรายื่นให้กับกรมสรรพากร มันก็จะเป็นเลขตัวเดียวกัน
อืม
เท่ากับว่าอีกฝั่งหนึ่งเลขตัวที่ถูกมันก็จะไปเป็นรายได้เบิ้ลของอีกฝั่งหนึ่งไปเลย
อ่า
ใช่ค่ะซึ่งมันผิดคราวนี้วิธีแก้เนี่ยต้องรู้วิธีแก้ก่อนถ้าเป็นกรณีนี้วิธีแก้ต้องทำยังไง
อ่าเอาเอาวิธีนี้แล้วกันอ่ะ
ก็ไป อ่าก็ต้องไปหาว่าเลขประจำตัวผู้เสียภาษีอากรตัวที่ถูกคือของใครเลขเนี้ยที่มันซ้ำกันเนี่ย
ครับ
ได้ตัวเลขที่ถูกมาแล้วเช่นที่ถูกมันเป็นของบริษัทกอไก่นะ
อ่าแล้วยังไงเอาตัวเลขที่ถูกมาแล้วยังไง
อ่าแล้วคราวเนี้ยของบริษัทขอไข่คุณก็ต้องไป search มาในอินเทอร์เน็ตอาจจะไปที่กรมพัฒนาธุรกิจการค้าหรือกรมสรรพากรก็ได้ได้เลขสิบสามหลักมาก็มากรอกให้มันถูกแล้วก็แจ้งไปที่บริษัท A เนี่ยให้แก้ให้มันถูก
อืม
แล้วเราก็ยื่นภาษีให้มันถูกประมาณนี้ค่ะ
ก่อนจะยื่นต้องไปบอกโทรโทรศัพท์ไปบอกบริษัท A ให้แก้ด้วย
แก้ด้วย
นะก่อนที่จะไปถึงกรมสรรพากร
ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งซึ่งฝั่งนู้นนะเขาไปถึงแล้ว
อ่าใช่ค่ะ
นะคนที่โดนหักอ่ะ
ใช่ค่ะ
เราก็ต้องแก้ถูกก่อนคราวนี้ก็คือห้าสิบห้าสิบ
ห้าสิบห้าสิบเราต้องดู
ดังนั้นวิธีการแก้ไขก็คือคุณเป็นพนักงานบัญชีในสำนักงานบัญชีข้อมูลที่ลูกค้าจ้างมาเราต้องมีพึงสำนึกไว้เลยว่าเขาต้องไม่มีความรู้มากหรอก
อืม
เขาถึงมาจ้างเราเพราะถ้าเกิดเขารู้มากเขาทำของเขาเอง
อืม อืม
ดังนั้นรับงานของเขามารับเอกสารของเขามาเนี่ยคุณก็ต้องมาพิจารณาข้อมูลตรงนั้นก่อนที่คุณจะทำบัญชีให้กับเขา
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะอย่างที่เจ๊ยบบอกนั่นแหละว่ารายละเอียดทุกอย่างในนั้นเนี่ยเขาอาจจะกรอกมาผิดก็ได้
อืม ใช่
เช่นค่าบริการหักห้าเปอร์เซ็นต์มันเป็นไปได้ยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอ่าใช่ใช่
นะคะอันนี้คืออันดับแรกที่มันผิดมาตั้งแต่ลูกค้าของเราแล้ว
ครับแล้วแล้วอีกคนนึงล่ะ
อือหือ
นางสาวหนึ่งมีไหมนางสาวหนึ่งผิดไหม
นางสาวหนึ่งเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะ
ไม่ไม่เมื่อวานเนี้ยเมื่อวานเนี้ยเขาผิดไหมเห็นเขาบอกว่าเขาเหมือนจะผิดเขาผิดไหมถ้าถ้าไม่ผิดก็ต้องบอกไม่ผิดนะเราเราต้องให้
ไม่ผิดไม่ผิดค่ะ เมื่อเมื่อวานเมื่อวานไม่ผิด
ไม่ว่าผิดแต่ตอนแรกเข้าใจว่าเขาทำผิดใช่ไหมเขาเข้าใจ
ไม่ใช่ลูกค้าลูกค้าบอกว่าเราอะทำผิด
อ๋อแต่จริงๆแล้วลูกค้าผิด
ลูกค้าผิดเออ
อ๋อดังนั้นนางสาวหนึ่งนี้รอดตัวไป
แล้วตัวไปค่ะ
วันนั้นนางสาวหนึ่งก็ทำงานมานานแล้วอ่ะ เขาก็ไม่ควรผิดแล้วส่วนนางสาวสองนี่เพิ่งมาทำงานได้ไม่ถึงเดือน การผิดพลาดของเขาก็ยอมรับได้เพราะว่า
ค่ะ
<laughs> เขาเข้ามาเนี่ยเขาไม่ได้ทำบัญชีเลยเขาทำไปทำอย่างอื่น
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
สรุปแล้วผิดผิดที่นางสาวสองคนเดียวนะแต่ว่าผิดแบบห้าสิบห้าสิบ
อืมมัน
พอรับได้
มันมันผิดมาตั้งแต่ลูกค้า
<laughs>